<laughs> มีแต่โซนมันๆเลยพี่น้อง นี่เนาะ อันนี้น้องๆนักเรียนมาจากนครปฐมเนาะ เดินทางมาจากนครปฐมมาโซร้องเพลง
ในเวลาที่เธอยิ้มมาและจ้องมองตา มันเกิดคำถามมากมาย ฉันไม่รู้และก็คงไม่แน่ใจ ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะตอนนี้บ่าวคำจุนก็ได้ลงมาจากสถานีรถไฟฟ้าสยามเนาะซึ่งมื้อนี้บ่าวคำจุนจะพาไปเดินถนนคนเดินสยามสแควร์เนาะพี่น้องซึ่งบ่าวคำจุนได้เดินทางมาด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส เนาะมาลงอยู่ที่สถานีสยามเนาะพี่น้อง เออเฮาก็จะมาออกตรงนี้เลยเนาะพี่น้อง ทางออกประตูสี่เนาะพี่น้องก็คือจะเดินไปทะลุกับ อ่าถนนคนเดินสยามสแควร์เนาะต้องบอกเลยว่าสถานีรถไฟสายนี่เนาะพี่น้องตรงสถานีสยามนี่ โอ้โหเพิ่นมาใช้บริการนี่ต้องบอกว่าแบบ ต่อคิวกันแน่นหนาเลยนะ เป็นแบบต้องต่อคิวซื้อตั๋วเลย ถ้าว่าสถานีอื่นนี่แทบสิบ่มีเนาะพี่น้องถ้าถัดไปนี่บ่ค่อยมี มาสถานีเดียวนี่แหละเลิศเลย นี่เนาะเราสามารถเดินทะลุตรงโซนนี้ได้เลยเนาะพี่น้อง ก็จะไป ตรงถนนคนเดินสยามสแควร์เลยเนาะมื้อนี้เป็นมื้อวันเสาร์เนาะพี่น้องบ่าวคำจุนได้มา ถ่ายอีกเทื่อหนึ่งเนาะบ่าวคำจุนก็เคยถ่ายไปตั้งแต่ อาทิตย์ก่อนๆเนาะพี่น้องซึ่งมื้อนั้นบ่าวคำจุนถ่าย อ่าช่วงเย็นวันศุกร์เนาะมื้อนี้ก็เลย มาอัปเดตใหม่เนาะพี่น้องช่วงเย็น วัน เสาร์เนาะพี่น้องเนาะ นี่ ห้างนี่ก็เป็นแบบ ส่วนหลายเพิ่นสิเดินผ่านเนาะพี่น้อง เป็นทางเดินผ่านห้าง มื้อนี้บ่าวคำจุนได้ข่าวว่าดาราเพิ่นมาเนาะพี่น้องอยู่ถนนคนเดินสยามสแควร์ ถ้าว่าดารามาแต่ละที่นี่ ตรงถนนนี่เดินบ่อยากได้เลยล่ะ นี่ว่าช่วงเป็นช่วงสี่โมงเย็นเนาะพี่น้องยังบ่ทันมืดถ้าว่ามาช่วงมืดๆประมาณหกโมงทุ่มหนึ่งนี่ถนนคนเดินสยามสแควร์นี่แบบแน่นเลย เป็นศูนย์รวมของแบบวัยรุ่นนักเรียนนะพี่น้องนักศึกษาเพิ่น เนาะ เนาะพี่น้องเราก็เดินมาทะลุมาจักหน่อยก็จะมาเจอ โอ้นี่ดาราอยู่โซนนี้ บ่รู้ว่าผู้ใดมาเนาะพี่น้องบ่จนบ่ค่อยรู้เรื่องดาราดอก <laughs> เดี๋ยวไปถ่ายให้ชมเอาเนาะ
ไปในแบบซีรีส์อยู่เลยอะเราในซีรีส์อยู่เลยนะคะขอบคุณมากค่ะ ต่อไปนะคะ อีกสองท่านที่เป็นต่างชาติเมื่อสักครู่นะคะ เราก็ให้ด้วยนะคะ เชิญเลยค่ะ ด้านบนเวทีเลยนะคะ ขออนุญาตเป็นกล้องโพลารอยด์ก่อนนะคะ โอ้โหเป็นไง เขานั่งเครื่องมาไกลไงเขามานะคะเขามาเพื่องานนี้โดยเฉพาะคุณค่ะ นะคะอ้าวเป็นไงน่ารักมาก น่ารักมากนะคะ ยินดีด้วยค่ะแตง จีนของเรานะคะคือเพียบเลยทีเดียว นะคะด้วยความน่ารักความเป็นกันเองนะคะของน้องบลูนี่แหละ โอ้ย นะขอบคุณมากค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับผู้โชคดีของเราด้วยค่ะ นะคะ เดี๋ยวให้น้องบลูไปเซ็นลายเซ็นสักนิดเอาละค่ะแต่เซอร์ไพรส์ค่ะน้องบลูคะความพิเศษของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้โอ้โหด้านนู้นลุ้นแล้วค่ะเซอร์ไพรส์อะไรนะเซอร์ไพรส์อะไรนะ
มีเซอร์ไพรส์ใช่ไหมครับ
มีเซอร์ไพรส์นะคะเอ๊ะน้องบลูเดือนนี้เดือนอะไรนะคะ
เดือนนี้เดือน
เดือนอะไรนะคะ
มิถุนาครับ
เดือนมิถุนายนติ๊กตอกติ๊กตอกเอ๊ะแล้วมีใครเกิดเดือนนี้มีไหมคะ
โอ้
เริ่มมีส่งเสียงแล้วมีใครเกิดเดือนมิถุนายนยกมือขึ้นค่ะ
ใครเกิด
มีกี่คน
เดือนมิถุนายนนะครับ
โอ้หลายคนเลยทีเดียวหลายคนเลยหลายคนอ่ะทั้งหมดจ๋าเฉพาะคนที่เกิดเดือนมิถุนายน
ครับ
ให้เดินมาที่บริเวณด้านข้างเวทีบริเวณด้านข้างเวทีมีกรี๊ดแล้วว่า เอาบัตรประชาชนมาด้วยนะคะถ้าใครไม่พกบัตรประชาชนพี่จ๊าบอนุญาตให้เป็นสูจิบัตรได้ค่ะ
โอ้โห
โอ้เอาไม่ได้ไม่ได้เนาะ
ใบขับขี่ก็ได้ครับ
อ๋อโอเคเป็นใบขับขี่ก็ได้นะคะหรือว่าบัตรประชาชนหรือบัตรที่ราชการออกให้ต่างๆก็ได้นะคะมาด้านข้างเวทีได้เลยค่ะ อะไรนะ ถ้าเป็นพี่จ๊าบเหรอพี่จ๊าบจะไปเกิดใหม่ค่ะเกิดเดือนนี้มีอีกไหมคะ มีอีกไหมคะ
มีอีกไหมครับ ใครเกิดเดือนมิถุนายนมีอีกไหมครับ
ด้านข้างเวทีเลยค่ะ ได้ค่ะด้านข้างเวทีได้เลย อะไรนะจ๊ะ เดือนอื่นก็ต้องรอเดือนอื่นพี่เดี๋ยวเผื่อดีพอเจนก็จัดเดือนหน้าอีกก็เป็นกรกฎา
อ่า
โอเคไหมถ้าจัดทุกเดือนก็มากันทุกเดือนนะ จะได้แบบว่าเซอร์ไพรส์กันทุกเดือนเลยนะคะอ่ะมีอีกไหมคะไม่น่าจะมีแล้วเนาะครบแล้วเนาะ
มีอีกไหมครับ
มีไหมคะตัวเล็กตัวเล็กมิถุนาเหรอลูก มิถุนานะคะ อ่ะ เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเรามาสุ่มผู้โชคดีเพียงแค่สามท่าน นะคะจะได้รับ
เนาะพี่น้องเนาะตอนนี้บ่าวคำจุนก็ได้เดินทางมาออกมาจากถนนคนเดินสยามสแควร์เนาะพี่น้องตอนนี้บ่าวคำจุนยืนอยู่ด้านหน้า เอ็ม บี เค เนาะ ห้าง เอ็ม บี เค ห้างมาบุญครองเนาะพี่น้องเดี๋ยวบ่าวคำจุนจะพาไปชมบรรยากาศอยู่ข้างบนเนาะเพราะว่าเราเห็นเพิ่นมา ถ่ายรูปกันหลายเลยอยู่ข้างบนเนาะ เมื่อกี้เนี่ยอยู่ห้างมาบุญครองคึกคืนหลายพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอ่ามีดารามาเนาะพี่น้อง ย่านนี่บอกเลยว่าย่านที่แบบ บี ที เอส หลายชั้นเลยพี่น้องหนึ่งสองสามสี่ชั้น จุดนี้ถือว่าเป็นจุดแลนด์มาร์คท่องเที่ยวยอดฮิตเลยเนาะของห้างมาบุญครองเนาะพี่น้อง อยู่ข้างหน้านี่ ด้านล่างก็จะเป็นวงเวียนเนาะแยก เดี๋ยวให้เบิ่งมุมสูงฝั่งนี่ บ่ฮู้ว่าเพิ่นคือมักมาถ่ายรูปตรงจอทีวีใหญ่นี่ล่ะ ห้างมาบุญครองนี่ย่างเบิดมื้อก็บ่ทั่วเนาะเพราะว่าเป็นห้างที่ แบบใหญ่หั้นนะพี่น้องกว้าง เดินบ่ทั่วโอ้เพิ่น <laughs> มารอชมจอทีวีใหญ่ว่ะ ยืนถ่ายรูปกัน แบงคอก โอ้กรุงเทพมหานครเนี่ย มีแต่ มีแต่นักท่องเที่ยวอ่าต่างชาติเพิ่น เมื่อกี้อยู่ห้างมาบุญครองอยู่หั้นน่ะ อ่าสยามเนาะพี่น้อง นักท่องเที่ยวชาวเวียดนามเพิ่นได้รางวัลทั้งสองคนเลยจกสลากอ่าตรงดาราน่ะเนาะ โอ้ตรงนี้เพิ่นแต้มศิลปะคักหลายพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่าวจุนให้ไปเบิ่งเนาะ นี่ ตรงด้านหน้าหอศิลป์เนาะ แต่ว่าช่วงนั้นบ่าวคำจุนเคยเข้าไปภายใน หอศิลป์เพิ่นบ่ให้ถ่ายพี่น้องเพิ่นอนุญาตให้ถ่ายเฉพาะแต่รูปภาพวิดีโอเพิ่นบ่ให้ถ่าย นี่เนาะเพิ่นวาด เพิ่นติดใส่ ศิลปะลวดลาย สวยมากเลย เอาเป็นว่าคลิปนี้ชมวิวพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่ ชมวิวชมความเจริญเมืองไทย ฝั่งนี้อ่า บี ที เอส จะเป็นวิ่งไปพู้นเนาะพี่น้อง วิ่งไปอ่าคูคตเนาะ สำหรับโซนด้านนี้ก็จะไปเคหะ บางหว้าฝั่งนี้จะไปสนามกีฬาแห่งชาติ โพดว่ารถ <laughs> มีทั้งข้างบนข้างล่าง คันเพิ่นมาเที่ยวเพิ่นจะมากันเป็นทัวร์เลย นักท่องเที่ยว ฝั่งนั้นก็จะเป็นสยามสเคปเนาะ สยามสเคป โพ้นข้างบนจะเป็นสวนลอยฟ้าเนาะพี่น้อง บางคำจุนเคยขึ้นไปเทื่อหนึ่ง สวนลอยฟ้า ตรงข้างบนมีแต่วัยรุ่นเต็มเลย ยืนรอถ่ายรูปจอตัวนี้ จอใหญ่ เนี่ย ถ่ายกันเต็มเลย <laughs> รอถ่ายดาราขึ้นมาในจอทีวีเนาะพี่น้อง
กาชาปองแล้วนะคะ อย่าลืมไปลุ้นรับสิทธิ์กันนะคะ ภายในวันนี้เท่านั้นนะคะ ที่เฟอร์เซอร์ซอยเจ็ดนั่นเองจ้ะ
<laughs> มีแต่โซนมันๆเลยพี่น้อง เห็นเนาะ อันนี้น้องๆนักเรียนมาจากนครปฐมเนาะ เดินทางมาจากนครปฐมมาโซร้องเพลง
ในเวลาที่เธอยิ้มมาและจ้องมองตา มันเกิดคำถามมากมาย ฉันไม่รู้และก็คงไม่แน่ใจรักไม่รักใจที่เธอต้องเป็นไหน มันยังคงไม่ชัดเจน เธอกับฉันก็เป็นอะไร ปล่อยหัวใจกับความเศร้า ฉันเดินลงทางกลางผู้คน ที่สับสนวุ่นวาย หันไปหาเธอไม่เจอผู้ใด เมื่อเธอมาจากฉันไป เลือนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าเธอ โอ้โอ้ ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าเธอ
อ่ะเนาะพี่น้องเนาะก็สำหรับคลิปนี้เนาะบ่าวจุนก็สิได้จบไว้เพียงส่ำนี้เด้อก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเนาะพี่น้องขอบคุณทุกการสนับสนุนช่องของบ่าวคำจุนมาโดยตลอดเนาะพี่น้องเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวคำจุนเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเนาะก็สุดท้ายบ่าวคำจุนก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สุคนเนาะ พ้อกันใหม่ อี พี หน้าเด้อพี่น้อง